ລູກ
ລູກລາວນະ ແຕ່ເຮົາເຫັນນີ້ ອັນເອົາເມຍຕົວອັນບ້ານໂພນໂດກໂພນມ່ວງນີ້ ໄດ້ສີ່ຄົນ.
ໂຕ
ມື້ໃດຊິໄປເຄຍກັບເຖົ້າກ້ອນນະພໍ່ເຖົ້າ?
ຈັ່ງວ່ານະ.
ຈະເຄຍຢູ່ບໍ່?
ເຄຍກໍເຄຍ ຊິເປັນຫຍັງເນາະ.
ໄປບໍ່?
ໃຫ້ພໍ່ແພດພາໄປໄດ້ຄັນເຄຍ.
ແມ່ນ.
ລອງໂທນັດລາວກ່ອນໄດ໋.
ລາວຢູ່ເຮືອນຢູ່. ລາວບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນ.
ຈັ່ງວ່າອີ່ຕົນລາວຢູ່ ໄປໃສກໍບໍ່ໄດ້. ມີແຕ່ເຂົາແກ່ໄປເປົ່າກໍໄດ້ ມື້ເຊົ້ານີ້ໄປເປົ່າ ຕູ້ຫົດ.
ປະຕູລາວຍ່າງບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ໄດ້ ກໍເກະໆກະໆໄປນັ້ນແຫຼະ.
ບັດອັນຜູ້ຍິງຍັງຂາດບໍ່ໄດ້.
ໂຕນັ້ນນະຂາດບໍ່ໄດ້ ໂຕນັ້ນ.
ວ້າ ໂຕຍັງບືນໃສ່ຢູ່.
ອ້າວ ຮະ ວ່າໃນຂອງມັກເນາະ.
ວ້າ ໂຕ ຂອງມັກ.
ຄືກັນກັບອັນເຈົ້າໂຄດເຮົາ ອັນຜູ້ຢູ່ບ້ານດົງເນາະ. ເຊັ່ນຢູ່ຈັ່ງຊີ້ ເຂົາວ່າຫາໄດ້ລູກຄູ່ປີ.
ອ້າວ
ຂອງລາວເສຍແລ້ວ. ອ້າວ ໂຕນັ້ນມັນບໍ່ໄດ້ເຊັນລາວວ່າ.
ຕັ້ງເກີດມາເພື່ອສິ່ງນັ້ນໂດຍສະເພາະ.
ຄົນນະເຊັນຢູ່ຈັ່ງຊີ້.
ແຕ່ວ່າ
ຫາໄດ້ລູກຄູ່ປີ ເຂົາຖາມ ອ້າວ ໂຕນັ້ນມັນບໍ່ໄດ້ເຊັນໃດລາວວ່າ.
ໂຕໃດບໍ່ເຊັນນະ?
ໂຕອັນເອັນນັ້ນແຫຼະມັນບໍ່ເຊັນເນາະ. ແຕ່ກີ້ເພິ່ນກໍເປັນອາຈານໂດຍດຽວເລກໂດຍຫຍັງໄດ້ ຊື່ເພິ່ນນະ. ຈັ່ງວ່າຜູ້ຂ້າກໍແຕ່ກີ້ກໍບໍ່ເຄີຍຫຼິ້ນເລກຈັກເທື່ອ. ໄປແລ້ວ ຕອນເພິ່ນເປັນອາຈານນະເນາະ ໄປແລ້ວ ໄປຂໍເລກຄັບ.
ເຊັ່ນຮາກໄມ້ນີ້ມີແຕ່ຫຍ້າແຫ້ວໝູຢ່າງດຽວ ກັບເຄືອໄຮ.
ຍ້ອຍໄຮນີ້ກໍຍັງບໍ່ແຮງເທົ່າຕອນນັ້ນ ຍ້ອຍໄຮນີ້ກໍພໍຈະສູ້ໜ້ອຍໜຶ່ງ ບໍ່ທໍ່ຕົ້ນຫຍ້າແຫ້ວໝູ.
ຫຍ້າຍ້ອຍໄຮນີ້ເອົາວັນໃດກໍໄດ້.
ນວນໃດກໍໄດ້ ບໍ່ໄດ້ແຮງປານໃດ ກໍໄດ້ເລື່ອງຢູ່.
ຫຍ້າແຫ້ວໝູນີ້ເອົາວັນໃດກໍໄດ້ບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ຫຼາຍ.
ຖ້າວັນອື່ນມາເປັນຈັ່ງໃດ?
ບໍ່ ມັນຂອງທຳມະດາ ມັນບໍ່ເຂັດເນາະ. ແຕ່ວັນຄານນີ້ ໂທ ໂທ ປີໜຶ່ງມີແຕ່ສາມເທື່ອ ຈັ່ງວ່າ 12 ເດືອນນະ ມີແຕ່ສາມເດືອນໜຶ່ງ ສາມເທື່ອໜຶ່ງມັນດັບ.
ເບິ່ງຢູ່ເບົາລິ ເບິ່ງຢູ່ ຮັບວັນຄານຍັງເຫຼືອມື້ໃດ?
ບໍ່ຮູ້ດອກເບົາລິ.
ເອົາ ແຕ່ລະເດືອນເຮົາຕົກເດືອນມາ ເຮົາໄລ່ ໄລ່ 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 ມັນຈັ່ງຊິຮູ້ຈັກ ຄຳເອົາໂລດ ເອົາມາແລ້ວກໍຕາກແດດ ໄດ້ເຈັດແດດ ແລ້ວເອົາມາຕົ້ມບາດນີ້ ມາຕົ້ມມາຂ້ຽວ ໃຫ້ມັນຍັງຈອກນີ້ ໂອ້ຍ ກິນນີ້ບໍ່ໄດ້ເວົ້າ.
ຈອກດຽວ.
ໂຕນີ້
ຈອກດຽວກິນໄດ້ເທື່ອດຽວເດ້ຕຸ.
ເທື່ອດຽວກໍພໍແລ້ວ.
ເທື່ອດຽວມັນກໍບໍ່ເບິດງ່າຍບໍ່? ມັນບໍ່ນັ້ນງ່າຍບໍ່?
ບໍ່ແລ້ວ.
ເຖິງເລີຍເນາະ.
ມັນເຖິງພໍແລ້ວ.
ກິນເທື່ອລະກອກເພິ່ນໄດ້ປະສົມເຫຼົ້າ.
ກໍຊິໄດ້ຄືກັນ ໃສ່ເຫຼົ້າກິນມັນຈັ່ງອັນນັ້ນເນາະ.
อันนี้ของพื้นเมือง เข้ามาแหละ
ไปใช้
เพ่เพ่
ไปใช้ประตู
เพ่เพ่เพ่พวกตึกแห
เพิ่นจะมาตึกแหนั่งจักหน่อยแล้วจะไปตึกน้ำขาวเจ้ากันเนาะ
เจ้าสิไปตึกป่าบ่
ตัวบ่ได้ไปกระตึกเลย
น้องเจ้าบ่
เออเพ่เพ่น้องเพ่ อึดไปสังปลา
ป่าปล่อยบ่ประตู
บ่ได้ปล่อยมันเอาปลาธรรมชาติ
หลายเนาะ
นี่นั่งอันนี้ อ้าว มานั่งเป็นอภัย มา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 นั่งน้ำลานสิก่อน เออ เฮ้ยมาได้สิเปิดนะโทษ มาเปิดกับลานนี่เป็นอะไร นี่มามามาเจ้าหน่อยจากบ้านน้ำเขา นี่มาโอ้ย
มารถนะมาหาพระพายนี่
มาหา มาหาลานที่ก็ได้นะ มามามา ใช้ตู้หดบ่ได้มาบ่ ว้าย คือบ่แกะ
อ๋อ
จะน้อยจะไปให้อันลูกหลานไปลากให้แน่
แล้วสิมาอยู่บ่
มา
สิให้บ่บ่อยไปรับเอา
เออ
ไปรับ
ช่อนมา
นั่นน่ะ
เนาะประตูเนาะ มากินปลาหน้าประตูพาย
เออน่ะ
ตู้หดเนาะเพิ่นก็ได้
ตู้หด
พาย
น้ำบ่าวพูด
ไปก็ได้เอาตู้แฝดไปเอาก็ได้กับเฮาเนี่ยมันยากมาหรอก
เงินเราใกล้ๆนี่ภาคทาง
เออก็ได้ไปเอาของดีนำเราหน่อย
แม่นข่อยได้ได้ข่อย
บ่เอาเนาะ
เพิ่นได้
ผู้สาวตามหลังข่อยนั่นนะ
อ๋อ
ผู้สาวอยู่บนน้ำมืออยู่น้ำบ่ข่อย
ให้บ่บ่อยก็พอ บ่บ่อยเราคอยคว้าหาของดีอยู่
นี่นาง
เดี๋ยวนี้นะเบ้าลี่เอาหมด
เมียเก่าเราได้บ่ยากมาเมียตู้หดนะ
บ่บ่อยบ่อยู่นี่
ของดีของดีของดี
เมียเรานี่ว่า
ป้าบ่บ่อย
จักปีเฮาฮอดบ่
ถามบ่เป็นเรื่องเลย
40
ปานนั้นแหละนางอันนี้
เราบัด80ล่ะลื่นกัน40ปีตู้หด
โธ่
แสดงว่าเราได้เมียน้อยกว่าแน่นอน
เออ
ก็ก้อยบ้านนี้อัน
กว่าและ80กับ40ตู้แฝดเอ้ย
คนครึ่งเลย
อันเมีย
40ปีเราน่ะ
เมียตัวอามาแต่นี่คือกันเมียอามาแต่ตะแคก
50เมียเราเดี๋ยวนี้
ปานนั้นแหละ นางอันนี้ก็ได้ตัวนี้เห็นว่า
เรายังโสดบ่ตอนนี้นางนี่นะ
โสดนั่นแหละ
เออ
โสดแล้วตัวหดปะเลยก็โสดแล้วเนาะ
บ่บ่อยบ่อย
เราเที่ยวมาหากันอยู่
ผู้นี้บ่อันหอมแก้มตู้หด
เออผู้นี้แหละ
อันนี้ แท้ที่จริงเมียเราก็นั่งอยู่หันได้หอมแก้ม
เมียเราก็บ่ให้เนาะ
บ่หายนะ
พอแพทย์นะให้เปิดเคสให้ได้
มาเท่าไรเรา
มื้อนี้นะ
เราบ่ได้หาย
ใส่
ไปโลด
เปิดเคสอยู่แล้ว
เออ
เปิดเคสอยู่แล้วข่อยต้องเปิดเคส
เปิดเคสตู้หดไว้
อ้าวไพ่
เดี๋ยวสิมื้อรับประตูหดมา
ไปไปมาหลับประตูหด
เดี๋ยวพาจังหน่อยก่อนนี่
ไปหน่อยเนาะ
ขอจบคลิปก่อน
เมื่อเอาเราโลดว่ะมานี่
เอาเนาะสารมาปูเนี่ยดังไพ่ขึ้น
หลังไพ่เลยบ่
ดังไพ่ด้วยตัวเอง
ข่อยสิซื้อเหล้าให้พร้อมเอ้ยบ่ซื้อข่อยอย่าซื้อล่ะ
ดังไพ่ดังไพ่ เออ แก้มสิก่อน
ຂ້ອຍຢ່າ ຊື້ເຫຼົ້າລະ FC ຂ້ອຍໂທມາ ເພິ່ນວ່າບໍ່ໃຫ້ຊື້ເຫຼົ້າໃຫ້ພໍ່ ເຖົ້າ
บ่สนับสนุนทางมาร้านที่ผิดเพิ่นว่า
แม่นแล้วแม่น
ຄັນ ຢາກຊື້ກໍແມ່ນໃຫ້ເພິ່ນຊື້ເອງເພິ່ນວ່ານະ
แม่นแล้วโอ้ย FC กันนะเนาะ
ເພາະວ່າ ໃຫ້ເຫຼົ້າເທົ່າກັບແຊ່ງເດ້ເພິ່ນວ່າ
จังว่าและขออนุญาตนำ FC กันโอ้ยตู้พายนี่อยากมั่งเฮือนกันบ่มีเงิน ขอให้พวก FC ผู้ชมเนาะช่วยนะทอดผู้ชิบชาวบาทก็ได้
ຕຽມມ້າງ ເຮືອນມາ ຜູ້ທີ່ຊາວດອນເນາະ
ตัวนั้นแห่งดีแหละเนาะ
ประตูเราเคยนั่นอยู่บ่เคยเห็นอยู่บ่เงินหล่อนนะ
ฮะ โอ้ยเห็นเธอเดียว
เห็นเทื่อเดียวเนาะ
อันอ้ายผากมาเลยสหรัฐ
อืม
อันชื่อโรซิ่งมุงเฮือนน่ะก็เงินอ้ายได้ฮะ
อืม
เป็นไดบ่ได้ติดต่อหาอ้ายบ่เดี๋ยวนี้
จัก เนี่ยนี่อัน หลายปีแล้วอัน2-3 ปีแล้วไปติดต่อเพิ่นสุดนั่นเพิ่นว่าโอ้ยน้องเอ้ยเต็งน่ะไฟไหม้เฮือน
อ้าว
หมด แล้ว ที่มันบ่มีเงินนะคงเฮ็ดเฮือนเนาะเต็งหาก็แล้วเฮือน บ่ได้เบิดอัน800,000 เหรียญเฮือนน่ะ
800,000 เหรียญ
อืม
หากแต่ว่าใช้มาแล้วใช้เป็นเดือนเดือนละพัน แต่ว่าเบิดอันนี้เฮือนมันน่ะก็เพื่อนนั่นแหละช่วย
อ้ายแท้ๆนี่บ่
บ่ลูกป้า อ้ายแท้ๆน่ะบ่มีดอกลูกป้า
800,000 เหรียญก็เกือบ30 ล้านนะ
30 ล้านบาทบ่
บ่แล้ว บ่แม่นอันนี้เว้าบ่ถูก80 ล้านเท่าไรแล้วอันเฮ็ดเฮือนอยู่พุ่นน่ะนะ
อืม
อันเฮ็ดเฮือนใหม่นะ หมออ้ายนะ
เฮ็ดเรือนใหม่ต่างหากอีก
เอาคงไฟใหม่เลยเนาะ
อืม เพราะว่าเฮือนอยู่พุ่นระดับ7-8 แสนเหรียญผู้ใดเฮือนอยู่พุ่น
800,000 เหรียญเฮ็ดนะ
อ่า
หัก ใช้เป็นเดือนบาทนี่เดือนละอันพัน เพิ่นให้ทอกนะของแนวเอาของดาวมาเฮ็ดเนาะ
อืม ละ
ดาวคืออันเวียดไปดาว เฮ็ด
ถ้า
มีแต่เอาใบบินแล้วแหละเอาใบบินไปส่งให้อันบริษัท
เฮือนต่างประเทศน่ะที่ปลูกต้นไม้ต้นหนึ่งนี่ก็ต้องได้ไปขออนุญาตเทศบาล
สมปี มากแข้งมากเครือก็เบิดเพิ่นถ่ายมาให้เบิ่งเต็งน่ะบ่มีเงิน เต็งกำลังเฮ็ดเฮือนแล้วปีนี้
อืม
ไฟไหม้เฮือน
เนาะประตู
ไปได้เบิด 800,000 เหรียญ
ประตูมีอั่นช่องทางติดต่อเพิ่นอยู่บ่
ฮะ หักบ่ละหักเบอร์นั่นบ่ได้เอาหักพูดแล้วอยู่โนนหังพู้นแล้ว
ติดต่อเพิ่นแนวใด อืม
อันเฮือนเอื้อยเพิ่นน่ะหมออ้ายน่ะ
อืม
จังว่าแล้วคำอ้ายได้ยินกันเนาะอยู่ในอันนี้นะ
ชื่อนี่ได้ชื่ออ้าย
ชื่อชิมจักสิอยู่รัฐประสังแล้วก็บ่ได้ถามเพิ่นชื่อชิม
อ้ายซิมเนาะอยู่ทาง
คำว่าได้ยิน
สหรัฐอเมริกาบ่
อยู่สหรัฐอเมริกาทางต่างประเทศคำว่า ได้ยินอันน้องเว้านี่เนาะ ถ้าว่ามีเงินมีคำก็ ขอแหน่จักร้อยพอได้มั่งเฮือนนี่เด้ออ้ายเอ้ย หักชิมเป็นหลัดขี้เนียบ่ลัดหยังก็บ่ได้ถามเพื่อนเนาะ
แคลิฟอร์เนียบ่
แต่แม่นวางนี่ละ
แคลิฟอร์เนีย
คำว่าคืออันนั้นนะคำมีว่าคำบ่มีแหละก็อย่าดอก ไม่เท่าให้ไปมั่งเฮือนมั่งชานนี้แหละ แต่ว่าเตรียมว่าสิม้างมื้อนี้ก็เลยว่า ลูกหลานก็ยังบ่แล้วเข้าผู้ลงบางอย่างก็ได้ จังได้หยุดหั้นนะ ลูกหลานในบ้านนี่ก็ ยังบ่แล้วคือกัน
มื้อหน้าที่ฝากให้พ่อน้องแพทย์นี่พาอันพ่อเฒ่าไปเคลียร์พ่อเฒ่าก้อนนี่ว่าหวังดีสิดอก
ตอนนั้นน่ะบ่แม่นแล้วก็อยากอันนั้นอยู่
บ่อยากให้เว้ากันนั่นแหละมันสิเครียดกันได้หมู่คู่
เป็นขี้เกียจกันอีหลีแล้ว
ไปหามาแว่มันเครียดกันบ่ได้นะเฮาหวังดีอีหลี
แม่น หวังดีเฮาน่ะ
เรามันเข้าใจผิด เห็นบ่กับตู้แอลอองยังให้กันเลย
ฮะแฮงอันนั้นเพิ่นเนาะ
ตู้อองก็บ่เข้าไปอธิบายเลย
บ่หานเข้าตัวอ่องก็ได้
เออ
แต่มางึดอยู่
เป็นได้ถ้าตัวเองบ่ได้เว้าก็อธิบายแล้วว่ะ
เฮานี่เฮาก็ยอมว่าเฮาหับแล้วเนาะ คำว่าเสี่ยวได้ยิน
แม่น
คำได้เบิ่งก็ได้
เฮา ได้เว้าอีหลีเนาะ
อันได้เว้าอหลีเว้าก็เว้าเตือนซื่อๆบ่ได้เว้าว่าแนวนั้นแนวนี้ว่ามึงแนวนั้นนี่ก็แม่นอยู่อย่าโม้เรื่องเงินคำก็เว้าอหลี
เตือนเชียร์ด้วยความหวังดี
เตือนเสียงความหวังดีเฮาก็นอนไห้นอนนา ย่านว่าผู้อัน
กับลูกกับเมียเนาะนอนผัด
เทิงซ้ำมาปีแล้วเนาะ เขาว่าตัวเก่งแต่เมียตัวนี้สิเก่งซำใด
เมียผัดบ่ได้มีของดีว่าเอ้า
ว่าเมียเพิ่นมัน ก็ว่าของดีตัวว่าเก่งแท้ มันก็บ่ทนคนได้เนาะคำว่าว่าเขาจะฆ่านั่นแม่นบ่อ้าว เจ้าปฏิเก่งก็ได้เขา5-6คนแม่นบ่เพราะว่าให้
คือว่าโจรขึ้นเฮือนบ่พ่อแพทย์ มื้อน่ะ
ฮะ
แม่นลงป่าลงหยังลง
ปลาในน้องก็บ่ได้ยังขณะวันนี้ไปชอกซ้ำมือก็ได้
แม่น
คือบ่เอาหัวว่านไปพังไว้
อ้าวก็แน่นอนแล้วเขาว่าเก่งเนาะ อันนี้จะวู้เสี่ยวนี่ก็เป็นแนวใดนิสัยแนวใด คือเฮานี่บ่คำว่าเฮาว่าผิดนี่ก็หมู่ฮ้ายก็ยอมเนาะได้เว้าอีหลี ก็บ่ได้เว้าว่ามึงแนวนั้นแนวนี้มีแต่เว้าว่าเตือนซื่อๆเพิ่นสิว่าฮ้ายว่าอันว่าขี้โม้นี่แหละ ความฮ้ายเนาะ โม้แล้ว
เป็นเรื่องเข้าใจผิดกันพ่อตู้เอ้ย
เป็นเรื่องเข้าใจผิด
มันบ่มีหยังหลายแล้วจั่งไปเคลียร์กัน
โม้เรื่องมีเงินมีคำเนี่ยบ่ให้โม้
บ่อยากให้เว้าเรื่องเงินเรื่องคำ
บ่อยากให้เว้าเรื่อง เว้าแล้วมันเป็นภัยใส่ตัวเองนะเรื่องเงินนี่เนาะเงิน 100 ล้านพันล้านโทษ
เว้าง่าย บ่อยากให้เสี่ยวเป็นอันตรายหั้นนะ
บ่อยากให้เสียเป็นอันตรายเว้าน่ะเตือนบ่แม่นว่ามึงอย่าโม้แนวนั้นแนวนี้ เขาผู้มี100 ล้านพันล้านรถเขามีจักคันเขาก็ยังบ่ได้โม้เนาะ อันนี้รถจักเว้าได้ไดเขาเว้าแต่ผัดฮ้าย
ว่าคันหมู่หวังดีแล้วมันฮ้ายหมู่
แต่ว่าหมู่ฮ้ายเฮาก็ยอมเฮาได้เว้าอีหลี
ขอโทษนะเนาะ
ขอโทษ ข้าสิบาปบาจะโทษกับตู้ก็บ่มีเงินดอกผมบ่แม่นว่าสิไปอัน ว่าจะได้ดอกได้เมียตัวเนาะ มีแต่เว้าว่า
ไผสิใหม่กันเว้าทำนั้นสิใหม่กัน
ย่านว่า ขโมยจากไม้ก็ยอมหาบ่มีได้
ใหม่ได้พ่อตู้
ย่านว่าเฮาเว้าเพิ่นแนวนั้นแนวนี้หั่นนะ
เอาเราให้รับใหม่โลดให้รับใหม่โลด ก็สิเสียช่อยดอก 20,000เอาเลย
มันคือ เหล้าขวดหนึ่งมันเท่านั้นแหละเนาะ
เออ
เพราะนั้นบ่ได้ด่ามันเนาะ คำว่าเรื่องเสี่ยวหักหอมนี่เฮาก็บ่เคยได้ คนเรา
คันมือแล้วแต่งผู้ข่อยสิไปอันอบอุ่นลาวนะพอทุกก้อนนะ
ฮะเอาบ่เห็นมันแต่งตาจากเถื่อเว้าได้12
ข่อยไปอยู่แล้วเพราะว่าข่อยเคยได้เว้าล่ะถ้ามื้อใดลาวแต่งน่ะข่อยไป
แม่นอยู่เพิ่นก็ว่า
คันลาวบ่แต่งน่ะข่อยบ่ไป
เพิ่นก็ว่า สิฮอดเฮาฮอดก็ฮอดคันฮอดก็ไปฮอดในอัน
เราบอกไว้แล้วเราบอกตั้งแต่ข่อยเข้าไปพู้น เดี๋ยวนี้ข่อยก็บ่ทันได้ลืมเนาะ
แนวนั้นดอก
บอกไว้ตั้งแต่หึงเขาก็จื้ออยู่คันลาวแต่งมันไปโลดกินลาบงัว
เราต้องอัน
ซื้อ
เราต้องเป่าไปในโทรศัพท์นี่เราอะคำว่า
ตะกี้ว่าสิเอาเดือน 12แล้วว่าบัดนี้หลานคนใน เรือนใกล้ๆลูกหลานแท้ๆนี่แหละมาขออยากเฮ็ดอันเดือน 12เดือนเดียวกันน่ะมันบ่เป็นมันบ่แม่นเราอะ
โอ้ยัง
ก็เลยย้ายไปแล้วพุ่นแหละเดือน 2เนาะ เดือน 2พุ่นแหละบัดนี้
เดือน2เดือน 4เดือน2เดือน4เดือน6หมดเท่านั้นได้บาดนี้
ต้องเอาเดือนคู่ เดือน 2แล้วบัดนี้
แบบไหนคือบ่เอาแบบ มื้อใกล้เคียงกันโลด
มันยากแต่แล้วเพิ่นว่าเราก็จัดงานช่วยหลานหลานบัดมาแต่งแล้วก็สิลงไปเลยนะลงไปไทย
ธรรมดามันนี่ ผิดได้ ว่าอสูรนี่ผิดแล้ว แม่นบ่
ฮะ
เดี๋ยวก่อน ถ้ามึงเบิ่งในอันเพจในไลน์นี่ ธรรมดามันต้องอัน ผู้ลุงผู้ใดแต่งก่อน
แม่นแล้วผู้ใหญ่แต่งก่อน
ตัวนี้ ผู้ใหญ่แต่งก่อน
โอ้ยมันคนละเฮือนกันพุตุผู้ใดแต่งก่อนก็ได้อยู่
แน่
แต่ว่า
บ้านนี้สิเป็นหยังเบิ่งเบิ่ง
เราเสียสละให้หลานเราเว้านะ
ป้ากะยาเบิ่ง ร้านนี่ ร้านมันยิงหรือผู้ชาย
อันนี้ก็ บ่ฮู้เด้บ่ได้ถาม
แล้วเอาเมียมาเฮือนบ่หมอนี่เอาเมียเขาโอ้ย
บ่เป็นหลานแบบว่าก็อยู่คนละเฮือน
คนละเฮือนอยู่สิเป็นผีอันเดียว เขาหัวเจ้าแล้วนี่ชาวมันเว้านี่ ทางเฮานี่คือกันเด้อ คำว่า นี่แหละคืออันพออบเชยนี่กับเขาอันลูกหลานนั่นเนาะมันผีตัวเดียว ผีตัวเดียวก็ยาผู้เข้าผู้ออกนี่บ่เป็นหยังเดือน มันบ่แม่นคนเฮือนเดียว คนเฮือนเดียวนี่ แต่งก็ได้คะแนนผู้เข้าผู้ออก ผู้หนึ่งไปสู่ผู้หนึ่งมีมาเฮือนนี่ได้เดือนเดียวก็ได้
ได้บ่
เอ้าของผู้เข้าผู้ออกเด้ก็เข้าเบิดนี่บ่ได้
มา
สิเป็นไปสั่งอันนี้โอ้ยอาจารย์นั่นน่ะ อยากไปใส่อยู่เขาว่าอยากเห็นนะเนาะมันจะเป็นอย่างแห้งลูกหลาน
ประตูไฟก็ห้าวอยากไปอยู่
เอามามันสิได้ซื้อใหม่
ลูกหลานคนละเฮือนอีกแม่นบ่มันสิผิดปีสั่ง คำว่าอันนี้พวกอันเล่าเทิงเขานี่ผีแท้ๆนี่ ผู้ออกผู้เข้านี่ได้ เดือนเดียวก็ได้ผู้ออกผู้เข้าเลย คำว่าอันผู้นี้ก็เอาเมียมาเฮือนผู้นี้ก็เอาเมียมาเฮือนน่ะบ่ได้เพิ่นบ่ให้เฮ็ด มันเข้าบ่เด้
ผู้ออกผู้เข้าได้อยู่
ผู้เข้าผู้ออกแล้วได้
ผู้นี้ออกผู้นี้เข้า
บ่ได้ผิด ผู้นี้ออกผู้นี้เข้าสิเป็นไปสั่ง
แม่นหั้นแหล้ว
อ้าว ໃຜກໍຮຽນນີ້ກໍຊິບໍ່ເກີນເຮົາດອກເນາະ. ຂະໜາດວ່າອາຈານໃຫຍ່ຢູ່ບ້ານນັ້ນ
ຢ່າໄໝກັນໄດ໋ພໍ່ຕູ້ກ້ອນ.
ຮະ?
ພໍ່ຕູ້ກ້ອນ ຢ່າໄໝກັນໄດ໋.
ໄໝເອົາໄປຊະ.
ໄໝໄດ້ ເວົ້າຫວັງດີຊິໄໝກັນ.
ບໍ່ໄໝດອກ ມັນຫາກເວົ້າໄປຊະ ເວົ້າມັນກໍດີໃຈແຫຼະ.
ຄັນອັນພໍ່ເຖົ້າພາໄປນີ້ຄືຊິດີໃຈພໍ່ຕູ້ກ້ອນເນາະ.
ໂຢ
ດີໃຈແລ້ວ ສ່ຽວໄປຫາເນາະ.
ບໍ່ດີເຮັດໄດ້ເນາະ ຂອງບໍ່ໄດ້ໄປລະ ຄຳວ່າດ່າຊີ້ພໍ່ແມ່ເຮົາບໍ່ເຄີຍດອກ ສ່ຽວຮັກສ່ຽວແພງຄືກັນ. ຜູ້ລາງຄົນທີ່ຮັກແພງຕົບຫົວໂປະ ເຊື່ອບໍ່ເຮັດໄດ້ແນວນະ. ລາງເທື່ອໝູ່ນັ້ນມີ
ຂອງຮັກສາ
ມີຂອງຮັກສາ ກັບຕົບຫຼັງຄືກັນ ສ່ຽວຮັກສ່ຽວແພງກໍຢ່າ ບໍ່ໃຫ້ເຮັດ.
ຢ້ານຂອງດີໂຕນໜີ.
ເອົ້າ ລາງເທື່ອນີ້ຕົບປັບ ໝູ່ບໍ່ເຈັບກໍເຮັດເຈັບນີ້ມັນກໍຍາກເນາະ. ຄົນຄູ່ມື້ນີ້ມັນຫົວແຫຼມ.
ບໍ່ເຈັບເຮັດເຈັບແບບໃດພໍ່ຕູ້?
ຢາກໄດ້ເງິນນັ້ນແຫຼະ ຈະຕົບຫຼັງຂ້ອຍ ຂ້ອຍເຈັບໄດ໋ນີ້ ໃສ່ຂອງແຫຼະ ຄົນຄູ່ມື້ນີ້ນະ. ຈັ່ງວ່າຢ່າ ສ່ຽວຮັກສ່ຽວແພງກໍຢ່າ ຕົບຫຼັງຕົບຫົວນະມັນຜິດ. ລາງເທື່ອໝູ່ບໍ່ເຈັບກໍວ່າເຈັບແລ້ວຈັງເຂົາເນາະ ແນ່ມັນໃສ່ຂອງແຫຼະ.
ວ່າໝູ່ໃສ່ຂອງບໍ່?
ໝູ່ໃສ່ຂອງແລ້ວ ໄປເວົ້າແລ້ວກໍຜິດແລ້ວ ແຕ່ເຮົານີ້ເສຍແລ້ວ ໄດ້ປົວເພິ່ນແຫຼະ. ແທ້ນະເຮົາກໍຫວັງດີຢູ່ ຫາກມັນໃຈຄົນ ກໍຄືອັນ ຄືເວົ້າມານີ້ແຫຼະເນາະ ຂະໜາດວ່າເວົ້າຊ່ຳນີ້ກໍຍັງຄຽດ ກໍເຊີນວ່າຊິໄປຕົບຫຼັງລູບຫົວ ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ ເຮົາບໍ່ເຮັດນະ.
ບໍ່ຄຽດກັນໄດ້ພໍ່ຕູ້ເອີຍ.
ເຮົານະບໍ່ໄດ້ຄຽດ ອັນສ່ຽວຈະຄຽດກໍຄຽດ ກໍໝູ່ວ່າເຂົ້າໃຈຜິດຫັ້ນນະ. ເຮົານະບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໃຈຜິດ ເລື່ອງວ່າຮັກຫອມແລະສ່ຽວເນາະ. ກະແຕ່ກີ້ກະແມ່ນຢູ່ດອກ ບ້ານກຸດແຂ້ຫ້ວຍເມົາກັບໜອງໄຮກະໃກ້ກັນ ເຫັນນະເວົ້າມື້ນະ ເພິ່ນຕິດຍຸບ ອັນນີ້ເພິ່ນວ່ານາອ້າຍຕານະ ຊຸມອ້າຍຕາກັບມາຄຳໂມຄານີ້ ອັນນ້ອງອັນອ້າຍຕານະກໍເປັນນຳໝູ່ດຽວກັບເຮົານີ້ ນາກຸດຂີ້ຄວາຍກັບນາປູ່ກູນີ້ຂາຍໃຫ້ຕົວເອງວ່າ ເພິ່ນຈະຕິດຍຸບຕູ້ກ້ອນມື້ນັ້ນໄດ໋.
ໝູ່ຮູ້ຈັກເນາະ.
ຮູ້ຈັກ ເພິ່ນວ່າ ນີ້ນາອ້າຍຕາກັນນະ ເຮົານັ້ນບໍ່ໄດ້ເວົ້າແນວໃດດອກ ໝູ່ຈະຄຽດກໍຄຽດ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຈັກຂີ້ໜູຂີ້ໄນຫຍັງເນາະ ກໍເວົ້າໄປກໍເວົ້າເຕືອນໝູ່ ກໍໄດ້ວ່າໝູ່ຊິອັນ
ເປີດນຳເຮົາເນາະ.
ໝູ່ວ່າຊິເປີດໃຈນຳເຮົາວ່າ ໂອ້ ແມ່ນຄວາມໃດອັນສ່ຽວເຕືອນນີ້ເນາະ ກູກໍນອນໄຮ່ນອນນາໄດ໋ຄູ່ມື້ນີ້ແມ່ນບໍ່? ເລື່ອງເງິນຄຳນີ້ມັນໄພໃດ໋.
ມັນຂົມເນາະ.
ວ້າຍ ໃຜຊິບໍ່ຈະໄດ້ເງິນເນາະ.
ຜີກະຊາເງິນແສນດຽວເຂົາຍັງໂກນ.
ແຕ່ຕາຍເຂົາຍັງໃຫ້ເລື່ອງເງິນນີ້ແມ່ນບໍ່? ຕາຍໄປແລ້ວຍັງເອົາເງິນໃຫ້ ແຕ່ວ່າເງິນນະມັນຂະໜາດ ຂ້າຄົນກໍໄດ້ ເຮັດຫຍັງກໍໄດ້ ຖ້າມີເງິນນະ ຖິ້ມໃສ່ອັນນົມຫີນແຫ້ງກໍເປັນທະເລເນາະ ເອົາເງິນຫຍັງວະ
ຖິ້ມໃສ່ຫຍ້າ
ຖິ້ມໃສ່ຫຍ້າກໍຫຍ້າຕາຍ.
ຖິ້ມໃສ່ດອນໄມ້ແຫ່ກໍໄດ້ ໄດ້ແລ້ວຄົນນີ້ດຸດເປັນໜອງ
ກາຍເປັນລາບເປັນກ້ອຍ.
ກາຍເປັນລາບເປັນກ້ອຍ ກາຍເປັນດອກບົວ.
ຖິ້ມໃສ່ເຫຼົ້າປ່ອງນ້ອຍ ສັກກະຍອງພ້ອນ
ມ່ວນ ສຳມະປີຈັ່ງວ່າ ເງິນ
ຖິ້ມໃສ່ຂາ ຂາກະອ້າ. ແມ່ນໝົດ
ແມ່ນເບິດ.
ປະຕູເອີຍ.
ເຈົ້າວ່າບໍ່ໃຫ້ ວ່າໃຫ້ອ້າງເນາະ ມີກໍມີແຫຼະເລື່ອງເງິນ.
ເວົ້າວ່າ ຄັນເວົ້າວ່າມີຢູ່ເດັກໆນ້ອຍໆ ກໍວ່າພໍໄດ້ເນາະ ອັນນີ້ພັດຈະເວົ້າຫຍັງ.
ເວົ້າຈັ່ງວ່າສ່ຽວ
ບ່າວຈ້ອຍເປັນຫຍັງ?
ອີງຕາມເດີສ່ຽວເອີຍ ກູນີ້ບໍ່ໄດ້ຮ້າຍໄດ້ຄຽດ ກູຍອມ ກູໄດ້ເວົ້າອີ່ຫຼີ.
ມື້ໜ້າຈັ່ງພໍ້ກັນ ຫຼືວ່າຄັນລາວຢາກມາຕຶກປາກໍມາໂລດເນາະ.
ອ້າວ
ເພິ່ນບໍ່ລົງໃນປາ.
ບໍ່ລົງເນາະ ແຕ່ນ້ອງເພິ່ນຍັງ
ບໍ່
ແຕ່ນ້ອງ ກູກັບມຶງຢາກ ມຶງລົງຕຶກ
ເພິ່ນວ່າໄດ
ໂທ້
ອໍ ໄດ້ເລີຍພຸ້ນນະ ໃສ່ກະສອບ.
ເຂົາເວົ້າວ່າ
ປາໃຫຍ່ແທ້ນະ.
ເຂົາເວົ້າວ່າ
ບໍ່ໜາວເນາະພວກນີ້.
ບໍ່ໜາວ ບໍ່ໜາວ.
ເຂົາເວົ້າວ່າເປັດກັບເປັດນ້ອຍ ກູຂີ້ຄ້ານຫຼົກຂົນ ເພາະວ່າ ໂອ້ ຕົວເອງວ່າ ກະຢ່າມັນດອກ.
ໃຫ້ພໍ່ນ້ອງແພດພາໄປ ອັນພໍ່ທະພາຍໄປເອົາຕູ້ຫົດໄດ້ບັດນີ້ ລາວເຫງົາໄດ້ນະ.
ແມ່ນ
ມີໝູ່ເນາະ.
ຢູ່ຜູ້ດຽວບໍ່?
ຢູ່ກັບເມຍລາວແຫຼະ.
ອ້າວ ເມຍລາວບໍ່ຮ້າຍບໍ່?
ບໍ່ ລາວປະຈະຮ້າຍ ເອົາມາຫາເມຍເກົ່າລາວນີ້.
ເອີຍ
ອ້າວ
ມາແລ້ວຊິບໍ່ນັ່ງເຂົ້າກ້ອງຮຽງກັນບໍ່?
ນັ່ງໂລດແຫຼະ ລາວບໍ່ໄດ້ຢ້ານນະ ມາເຊົ້ານະ ນັ່ງໂດດ ດົມແກ້ມໂລດ ຜູ້
ເມຍ ດົມແກ້ມເລີຍ.
ໂນ ດົມແກ້ມໂຕຫົດ.
ເມຍຄົນນັ້ນເພິ່ນບໍ່ຮ້າຍບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ຮ້າຍໄດ໋ ຜູ້ນັ້ນກໍໃຈເຖິງ ຜູ້ນັ້ນກໍໃຈເຖິງຄືກັນ.
ເອົາແລ້ວ
ມັນມີແຕ່ຄົນພັນໃດເຂົາເຈົ້າ.
ມີແຕ່ຄົນພັນກາຍ
ຜູ້ລະຄົນໂຕ
ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ຊິມາຫາຫຍັງ ເຂົາວ່າຢູ່ໃຜຢູ່ມັນເນາະ ອັນນີ້ບໍ່ມາກໍລາວປ້ອນເງິນໂລດໄດ໋ ປ້ອນເງິນໃຫ້ຜົວໂຕນີ້.
ເມຍນະບໍ່ປ້ອນ?
ເມຍໂຕບ້ານພີງນະ. ສຳຄັນຢູ່ໃດ
ສຳຄັນ
ມື້ນະ ເຫັນໜ້າວ່າຕູ້ພາຢາແລ້ວກັບເມຍ ຢາແລ້ວເຮົາວ່າ.
ເຈົ້າບໍ່ເອົາຕໍ່ຕູ້ຫົດບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ເອົາຕໍ່ ລາວເວົ້າ ເພິ່ນຖາມວ່າກັບເມຍນ້ອຍ ອັນນີ້ບໍ່ຕູ້ພາຍ ອັນນີ້ເມຍນ້ອຍ ອັນນີ້ນະ ເປັນຈັ່ງໃດຕູ້ພາຍ? ໂອ້ຍ ເຮົາວ່າຢາແລ້ວ ມັນເປັນໄປແລ້ວເນາະ ລາວວ່າ.
ລາວວ່າຊິເອົາຕໍ່ຕູ້ຫົດເນາະ ພໍ່ນ້ອງແພດ.
ແມ່ນ.
ທຳມະດາ.